ดูแบบพร้อมด่าเชี่ยแต่เสือกโอเคซะงั้น สวัสดีครับเจอกันแล้วพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
แล้ววันนี้เราอยู่กับแซวหนัง
อ่ะ
ซึ่งเรื่องแปลกก็คือกูตั้งใจไปดูหนังเรื่องนึงมาเว้ย
อืม
ที่คิดว่ายังไงมึงโดนกูสับเละแน่ กับเรื่อง Peter Pan หรือชื่อเต็ม Peter Pan Neverland Nightmare
อ่ะ
เป็นหนังเรื่องที่3นะของจักรวาล poohniverse
อ่า
หนัง slasher ที่เขาพยายามจะสร้างจักรวาลโดยที่แบบเอานิทานสมัยก่อนมาบิด
อืม ตัวละครน่ารักน่ารักอ่ะ
ให้แม่งโหดให้แม่งบ้าคลั่งซึ่งรอบนี้ก็ถึงคราวของ Peter Pan
อืม
เองเห็นว่ารอบหน้าเดี๋ยวจะมีแบมบี้กับพินอคคิโอเชี่ยน่าสนใจจัดๆแต่
อืม
ผมไปดูเรื่องนี้โดยตั้งเป้าไว้ว่ากูจะสับให้เละ เพื่อนๆจะได้มีความสุขกันเพราะผมรู้คุณชอบให้ผมสับใช่ไหมล่ะ
อ่ะ
แต่ก็นั่นแหละไปดูมาแล้วเอ้าไอ้เชี่ย เสือกไม่แย่ว่ะคือมันไม่ได้ดีเด่ออะไรมากมายนะไอ้เชี่ยแต่ไม่ได้แย่เลยถ้าเทียบกับไอ้ poohniverse อันอื่นน่ะไอ้เชี่ยนี่ดีไปเลย
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเนื้อเรื่องมันสามารถทำออกมาได้กลมกล่อมและกลมกลืนกัน
อ่ะ
เพราะเดิมทีแล้วตัวละครอย่าง peter pan เนี่ย
อ่ะมันก็ดูแบบเป็นทรงๆอะไรอย่างนี้แล้ว
peter pan มันก็เป็นโจรรักเด็กอยู่แล้วเอาความจริงอ่ะคือถ้ามึงไม่แบบไปตีให้มันแบบใสๆอะนะ peter pan มันก็โจรรักเด็กดีๆนี่เองอ่ะ
อืม อ่ะ ใช่ เข้าด้าน dark นี่ง่ายเลยอ่ะ
มันทำได้แล้วคือพอมันทำแล้วมันก็สามารถทำมาได้ลงตัวอย่างหนึ่ง
อืม
ก็ต้องบอกก่อนเรื่องนี้นะครับเขาทำให้ตัว peter pan เนี่ยเป็นเหมือนฆาตกรโรคจิต
อืม
จับเด็ก เป็นอย่างนั้นเลยฆาตกรโรคจิตจับเด็กแล้วก็แบบเหมือนคลั่ง อยากจะพาไปเนเวอร์แลนด์ ประมาณนั้นซึ่งทำออกมา ดีเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เราไปเข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า มา เริ่มเรื่องกันเลยดีกว่าเปิดเรื่องมานะก็แสดงให้เห็นถึง
อืม
peter pan แบบเล่าเรื่องแหละมันมีคนเล่านิทานบอกว่าเนี่ยดินแดนวิเศษเนเวอร์แลนด์ เป็นที่พิเศษสำหรับเด็กผู้ชายได้ไปเล่นสนุกกัน มีนางเงือกไร้กฎเกณฑ์ไม่มีเวลานอนและพวกเขาก็จะเป็นเด็กไปชั่วนิรันดร์มีความสุขสนุกกันเต็มที่เลยอะไรเงี้ยแม้แต่โจรสลัดกัปตันฮุกเองก็อะไรพวกนี้ก็ไม่สามารถมาหยุดเด็กได้
อืม
blah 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 และก็เป็นหน้าที่ของ peter pan ที่จะต้องคอยพาเด็กๆไปแล้วภาพก็ซูมมา
อืม
เป็น peter pan นั่งเก้าอี้อยู่นั่งแบบเท่ๆด้วย
อ่ะ
นั่งแบบไขว้อะนั่งแบบไขว้เท่ๆอยู่แล้วก็มีเด็กนั่งบนตัก แล้วมันก็แบบเล่นๆกันเด็กแล้วบอกไป ได้เวลา ไปเนเวอร์แลนด์แล้วนะ
อืม
แล้วภาพก็ตัดไปเป็นให้เห็นว่าเด็กคนนั้นถูกประกาศว่าหายไป
อ่ะ
เป็นป้ายประกาศว่าหายไปตัดมาที่แบบงานละครสัตว์ก็จะเห็นว่าไอ้ตัว peter pan เนี่ย โรคจิตของเรา มันเหมือนเล่นละครใบ้ แล้วมันก็ไปเล่เด็กคนหนึ่ง
อืม
แล้วมันก็ชี้ตึ๊บแล้วมันก็ mark คนนี้แหละ แล้วว่าให้ตุ๊กไอ้แบบว่าเหมือนลูกโป่งบอลลูนไปอันนึง
อืม
แล้วก็ตัดมาที่ตอนกลางคืนเด็กคนนั้นก็นอนอยู่ ตัวแม่ก็ไปอาบน้ำอยู่ดีๆ
อืม
ไอ้เชี่ย Peter Pan เชี่ยเนี่ยแม่งโผล่มาจากใต้บ้านเว้ย
เอ้า
เปิดขึ้นมาเหมือนบ้านมันอะแล้วเปิดขึ้นมาจากใต้บ้านอะเหมือนห้องใต้ดิน
อ่ะ
ลับเหมือนในหนังอะแบบเปิดขึ้นมาโผล่มาปุ๊บ แล้วก็มาหลอกเด็กชวนคุยไอ้เชี่ยเพนนี่ไว้ชัดๆผมบอกเลยแม่งคือแบบอิดอะ
อืม ฉากท่ออะ
เหมือนเลยคุยแบบนั้นเลยแต่พี่งงมากเลยเว้ยมันแบบบอกว่าเอ้ยฉันหลงทางในนี้แม่ฉันหายไปแม่ฉันดุแน่ๆเลยอะไรเงี้ยเด็กก็บอกเอ้ยแล้วคุณไปทำอะไรตรงนั้นกูก็งงเหมือนกัน
อืม
แม่เด็กถามว่าเอ้ยมึงมาจากไหนอ่ะมึงลงไปได้ยังไงเด็กคำถามในใจกูเลยว่า
อืม
มึงลงไปได้ยังไงตรงนั้นอ่ะไอ้เหี้ยมึงไปอยู่ตรงนั้นได้ไงวะ
เออ
แต่มันก็หลอกเด็กได้แบบสักแป๊บหนึ่ง
อืม
เด็กก็เข้าไปหาแล้ว ตัวแม่ก็มาเห็นพอดี
อ่ะ
ตัวแม่ก็วิ่งมาลากเด็กไปแล้วก็ถีบหน้าไอ้ peter Pan ไปทีนึง peter Pan ก็กลิ้งลงไป
อืม
แม่มันก็พาเด็กวิ่งไปอีกห้องหนึ่งแล้วแบบกรี๊ดแล้วก็วิ่งหนีพยายามจะออกจากบ้านแต่เหมือนมีบันไดเหล็กที่อะไรอย่างแม่งขวางประตูอยู่
อ่ะ
พี่ก็งงว่ามันไม่มีทางออกทางอื่นแล้ววะ
นั่นน่ะสิปีนหน้าต่างก็ได้ไหม
ไม่มีทางออกทางอื่นแล้ววะแม่ก็เลยถือมีดวนกลับเข้าไปสู้กับ peter Pan
อืมมาสู้ซะด้วย
บ้านมึงแท้ๆไอ้ยี่บ้านมึงแท้ๆคือแบบแล้ว
เออ
เด็กก็ถือโทรศัพท์อยู่นะเว้ย
อืม
แล้วมึงไม่โทรหา
เออ
ตำรวจแล้วก็รออยู่ตรงนั้น
อืม
จะถือมีดสู้รอค้างไว้ก็ได้ ไม่ ให้เด็กถือโทรศัพท์โทรแจ้งตำรวจไปนะเด็กก็ไม่ได้โทรแจ้งตำรวจด้วยเด็กก็อยู่เฉยๆแหละ
อืม
ส่วนแม่ก็เดินกลับไปบู
อ่ะ
ถือมีดแล้วเดินกลับไปบู
แม่ใจสู้จัด
บ้านมึงแท้ๆไอ้เชี่ยไม่มีทางออกทางอื่น
อืม
แต่ก็แล้วแหละ แม่มันก็เดินไปปุ๊บตัว peter Pan ก็แอบอยู่ใต้โต๊ะ
อืม
โผล่มาเอามีดสับตีนแตกเลย
โอ้โห
สับตีนแตกของจริงพี่รู้สึกว่าคนเรื่องเนี้ยมันทำฉาก slasher หรือฉากโหดอ่ะค่อนข้างดี
อืม
อันนี้คือสับตีนแตกเลยแม่งเอามีดสับปุ๊บดอกแรกไม่ขาด
อ่ะ
แม่งสับซ้ำแม่นอีก ขาดเลยทีนี้อะไรเงี้ยแล้วก็สู้กันสู้แบบมันนะเรื่องนี้คือสู้กันมันแบบมันเหมือนเป็นแค่คนธรรมดา
อืม
ไอตัว peter Pan ไม่ได้เก่งเกิงที่อะไรมากมายอ่ะก็สู้กับผู้หญิงตัวแม่สู้ไปสู้มาแต่โหด แล้วก็เอามีดโอ้โหความแรงอ่ะมีถลกหนังอะไรกันด้วยดึงผมถลกหนังโว้ยเยอะแยะเอาไว้ว่าโหด
อ่ะ
ไอ้เหี้ยคลิปนี้จะติดเหลืองแล้วนะ
<laughs>
เขาใช้คำว่าโหดแต่ดูดีแล้วกัน
อืม
เสร็จแล้วก็มันก็จัดการแม่เด็กไปได้
อืม
แล้วก็เด็กกำลังโทรหาตำรวจอยู่ แล้วมันก็เดินเข้าไปหาเด็กแล้วก็บอกว่าไปเนเวอร์แลนด์กันดีกว่า แล้วก็ตัดไป15 ปีต่อมา15 ปีต่อมาก็ได้เจอกับครอบครัวใหม่ครอบครัวหนึ่งที่มีนางเอกชื่อว่าอะไรดีครับ
เอาเวนดี้ดิ
น่าถูกต้องต้องชื่อเวนดี้อย่างแน่นอน
อ่ะตามเรื่อง Peter Pan
ตามเรื่อง Peter Pan เลยตามเรื่อง Peter Pan แล้วก็แบบเวนดี้ก็มีน้องชาย
อืม
เวนดี้ก็แบบใส่เสื้อแบบเวลมา
อ่ะ
ใส่เสื้อเวลมาเลย
โอ้โห
แม่งคือใส่เสื้อแบบเวลมาเลย
แบบคอเต่าอะนะ
เขาต่อสีส้มอะไรเงี้ยแต่สวยนางเอกสวยนางเอกสวย แล้วก็แบบพาน้องไปโรงเรียนแล้วก็โชว์ความสัมพันธ์ว่าแบบตัวพี่มันกำลังจะย้ายออกจากเมืองนะจะไปลอนดอนจะไปอะไรเงี้ย จะไม่อยู่แล้วเหมือนแบบโตเป็นการบอกว่าโตแล้วจะย้ายออกน้องมันก็แบบเสียใจอยากให้พี่อยู่ด้วยแต่ก็นั่นแหละไม่มีอะไรตัดมาที่ไอ้ peter Pan มันนั่งอยู่เหมือนกับนั่งอยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ส่วนผู้หญิงคนนั้นมันก็ เรื่องนี้มีความรุนแรงอยู่นะทั้งเรื่องเด็กแล้วก็มีการใช้ขนม
อ่ะ
ก็เหมือนไอตัว เวนดี้อ่ะแม่งก็ใช้ขนมโดยการที่ปักเข้าไปที่ตัวถูกไหม
อืม
แล้วมันเขียนว่าอะไรรู้ป่ะไอหลอดนั้นมันเขียนว่า ผง fairy
โอ้โห
pixie dust
โอ้โห
เหมือนผงแบบ
อืม
ผง fairy อ่ะ
อ่ะผมน้องฟ้า
นี่เลยคิดว่า มึงบ้าดิวะ
อืม
บ้าดิ Peter Pan ก็บอกว่าไปได้เวลาไปล่าเหยื่อแล้ว ได้เวลาล่าเหยื่อแต่ระหว่างนั้น Peter Pan ก็ไปแวะที่ร้านหน้ากาก
อืม
ไม่รู้มีฉากนี้ทำไม Peter Pan ไปหาหน้ากากมาใส่เพราะว่าหน้ามันเละไปครึ่งนึงนะ
อืม
มันโดนอัดมากับตัวแม่ต้นเรื่องหน้ามันเละไปครึ่งนึง มันก็ไปใส่หน้ากากไอ้คนเจ้าของร้านหน้ากากฮาโลวีนก็บอกเอ้ยมึงต้องจ่ายตังค์นะ แน่นอนครับผม Peter Pan ก็หันไปจ้วง เจ้าของร้านก็ตุยไปกูก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีฉากนี้ทำไมแต่เอาเป็นว่าคือเขาแค่อยากให้มึงตาย
อืม
ความจริงตัดทิ้งก็ได้เปลืองงบไอ้เหี้ยเปลืองงบ สงสัยงบเหลือแต่พี่เห็นว่างบมันแค่ประมาณ
อืม
250,000 ถึง 300,000 เองนะ
อ่ะ
มึงไม่ต้องมีฉากนี้ก็ได้มึงเก็บไปทำอย่างอื่นที่หาย แต่ก็นั่นแหละ ก็หลังจากที่มันเก็บไอ้ตัวพ่อค้าหน้ากากไปเพราะว่าไม่มีอะไรทำนะ
อืม
มันก็ ตัดมาที่นางเอกมารับน้อง คือนางเอกระหว่างที่ไปรับน้องก็ยืนรออยู่หน้าโรงเรียนฮะ
อืม
น้องออกมาไม่รู้ไปออกทางไหนเหี้ยไม่เห็นนางเอกปั่นจักรยานกลับบ้านเอง
อืม
ส่วนนางเอกก็ไปเจอตัวแฟนมันที่หนีมาแบบเหมือนหนีหน้าสักพักเพราะว่ามันอยากจะชวนแฟนไปอยู่เมืองอื่น
อ่ะ
ซึ่งแฟนมันก็ไม่ยอมย้ายนางเอกก็แบบ หน้างิดหมายประมาณว่าแบบงิดอยู่อ่ะก็เลยเหมือนลืมน้องอะไรเงี้ยแต่คือความจริงก็ไม่ได้ลืมกูก็เห็นแม่งอยู่หน้าโรงเรียนอ่ะ
งอน อืม อืม
เหมือนแบบจอดรถหน้าโรงเรียนอ่ะส่วนน้องแม่งก็อยู่ดีก็กลับบ้านเองเฉย
เอา
คลาดกันซะงั้นกูก็งงมึงคลาดกันโง่ๆซะงั้น
อืม
ส่วนน้องมันก็ปั่นจักรยาน ไม่รู้ว่ามึงไปบ้านมึงอยู่ไหนอ่ะแต่ที่นี่แม่งเหมือนปั่นเข้าป่า
อ่ะ
เหมือนแบบป่าจริงๆอ่ะโคตรป่า
โอ้โห
ป่าเข้าป่าแบบไอ้ Peter Pan มันก็ขึงลวดไว้
อืม
แล้วก็น้องเด็กมันก็สะดุดจักรยานก็สะดุดแล้ว Peter Pan มันก็โผล่มาแล้วก็จับเด็กไป
อ่ะ
จับตัวน้องนางเอกไปตัดมาที่นางเอกไอ้เหี้ยแม่งนั่งรอจนมืดเลย
โอ้โห
ไม่นั่งรอจนมืดเลย
อดทนซะด้วย
ไม่นั่งรอจนมืดเลยกูอย่างงง คือน้องมึงไม่ออกมึงหาน้องไม่เจอ20 นาทีอ่ะ
มึงก็ควรแบบ
มึงก็หาแล้วไอ้ที่นี่ในโทรศัพท์แม่งเขียนอ่ะแม่งนั่งรอจนประมาณแบบ 3 ทุ่มอ่ะ
โอ้โห
มืดตึ๊บ มืดตึ๊บจนมันก็เข้าไปข้างในแล้วไอ้ครูมันก็บอกเอ้าน้องมันไม่ได้โดนกักมันเอกมาบอกนึกว่าน้องมันโดนกักบริเวณบอกไม่
โอ้โห
มึงไปไหนของมึงมา
เออ
บอกน้องมันกลับไปนานแล้ว ก็เอาตกใจเฮียน้องหายสมควรแหละเฮียมึงสมควรแหละจริงๆนะมึงสมควรแหละ
อืม
แต่ก็นั่นแหละ สักพักก็เป็นตัดไปที่บ้านตำรวจมาที่บ้านแล้วแล้วก็นี่ให้ดูกล้องวงจรปิดว่าน้องมันออกจากโรงเรียนไปแล้วนะ
อืม อืม
ออกไปตั้งแต่เย็นน่ะไอสัตว์ออกไปตั้งแต่เย็นน่ะ
อ่ะ
แล้วตัวแม่มันก็ถามว่าแบบ มึงไปไหนมา
เออ
ไอตัวพี่มันก็บอกว่าก็อยู่ตรงนั้นแหละแต่แบบแค่แบบวอกแวกนิดนึงก็ไปตัวผู้ชายมานะคุยกับผู้ชายเลยลืม
อืม
ไอ้เหี้ยแต่คือความจริงพี่มันก็อยู่หน้าโรงเรียนอ่ะ
อืม
แล้วพี่มันก็ส่งข้อความหาน้องนะอะไรแต่คือเหมือนมึงเอาง่ายๆคือเหตุผลตรงนี้มันจะ
เออ
plot hole หน่อยตรงนี้มันจะ
อ่ะ
plot hole หน่อยแบบคือความจริงแล้วมึงให้น้องพี่มันลืมน้องไปเลยก็ได้แบบมัวแต่อยู่กับผู้ชาย
เออ
แล้วน้องต้องกลับเองก็ได้แต่ที่นี่แม่งให้พี่มารอหน้าโรงเรียน
อ่ะ เออ
ส่วนน้องแม่งกลับเอง เพื่ออะไรก็ไม่รู้ แต่นั่นแหละ สักพักอยู่ดีๆ มันก็มีโทรศัพท์โทรมา
อืม
ให้ฟังเพลงสักเพลงหนึ่งแล้วมันก็มีเสียงกับโทรศัพท์บอกว่าไม่ต้องห่วงนะมันจะพาเด็กไปเนเวอร์แลนด์
อืม
แล้วโตแม่ก็แบบด่าเลยไอ้โรคจิตแล้วมันก็ หยิบกุญแจรถแล้วออกไปเลย
อืม
พี่ก็งงอ้าวเฮีย
ไปไหน
ไม่บอกตำรวจด้วยซ้ำว่าได้ยินนี่อะไรตำรวจก็นั่งอยู่ข้างๆ
อืม
แต่เหมือนประมาณว่าคนในเมืองนี้มันรู้กันอยู่แล้วว่า
อ่ะ
มันมีฆาตกรทำร้ายเด็กชื่อ Peter Pan
อืม
เหมือนรู้กันอยู่แล้วว่าเนี่ย Peter Pan เป็นแบบประจำเมืองอะตำนานประจำเมืองแล้วทุกคนคิดว่าเอ้ามันตายไปนานแล้วไม่ใช่หรอ Peter Pan มันหายไปนานแล้ว
อืม
มันกลับมาได้ยังไงอะไรอย่างงี้อ่ะตัดกลับมาที่ Peter Pan กับเด็กมันก็ให้เด็กขังเด็กไว้ในห้องอะแค่น้องนั่นเองนะแล้วก็บอกว่าเนี่ย
อืม
เล่นซ่อนหากัน
อ่ะ
แล้วก็เป็นฉากไปเล่นซ่อนหากันแล้วก็มี peekaboo มีแบบบู้ใส่แล้วก็พุ่งใส่เด็กอะไรเงี้ยก็
อ่ะ
สยองขวัญเล็กน้อยไม่มีอะไรก็สยองขวัญ jump scare ชิวๆไปไม่มีอะไรมาก
อืม จำแก
สักพักก็ ถึงตัวละครหลักแล้วเด็กมันก็นั่งร้องไห้อยู่แล้วก็มี ผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาทิงเกอร์เบลอย่าปล่อยให้เจ้านายตัวน้อยต้องรอเติมความสุขให้เจ้านายของคุณด้วยขนมแมวเลียทิงเกอร์เบลหอมอร่อยรสชาติกลมกล่อมโซเดียมต่ำไม่ติดเค็มทำจากวัตถุดิบมีคุณภาพ human grade มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ปลอดภัยสำหรับเจ้านายตัวน้อยของคุณแน่นอนที่สำคัญราคาน่ารักสบายกระเป๋าด้วยนะอย่าลืมเติมความสุขให้คุณท่านกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมใช้โค้ด SINSMOVIE หรือ SINSMOVIE ใช้ได้ใน Shopee เลยนะครับใช้โค้ดด้วยนะครับเขาจะได้รู้ว่าช่องเราอะเจ๋ง สัตว์ ทิงเกอร์เบลจริงๆ มันคือทิงเกอร์เบล ได้ยินไหม
Peter Pan ต้องมีทิงเกอร์เบล
peter Pan ต้องมีทิงเกอร์เบลเป็นขนมแมวเลียที่มีคุณภาพเข้าใจไหม ทิงเกอร์เบลไอ้เหี้ย กูชอบอ่ะกูรอเล่นทิงเกอร์เบลมานานมากแล้วนี่คือกั้นขำไปตั้งแต่เริ่มเล่า10
อ่ะ
นาทีที่แล้วอะว่าแบบไอ้เชี่ยกูอยากจะเล่นทิงเกอร์เบลจะแย่แล้ว
อ่ะ
แต่นั่นแหละ ทิงเกอร์เบล ขนมแมวเลียก็มาคุยกับเด็กเว้ย
อืม
คุยว่าแบบเฮ้ยเนี่ยเขาจะพาเธอไป เนเวอร์แลนด์นะแต่ นี่คือการ cast แบบ DEI ที่ดีที่สุดในโลก
อืม
ทิงเกอร์เบลเป็นผู้ชายเว้ย
<laughs>
เป็นเหมือนลุงอะ
อ่ะ
ลุงคนนึงอะ
โอ้โห
ที่แบบไว้ผมยาวสีทอง
อืม
ใส่ชุดแบบเหมือนชุดนอนไม่ได้นอนอะลุงหน่อยอะ
เปลี่ยนแบบ <laughs> เอางี้เลย
เป็นขนมแมวเลียที่ใช้ได้เลย
อ่ะ
ในขนมแมวเลียที่ใช้ได้เลยแต่ก็นั่นแหละทิงเกอร์เบลลุงของเราดูไว้นะดิสนีย์ถ้ามึงจะ diverse cast มึงต้อง diverse ขนาดนี้
กลับไปสุด
นี่เอานี้คือกูสามารถโพสต์ลงเน็ตได้แล้วนะ
อืม
ว่านี่คือเป็น diverse cast
มา
ที่สุดยอดที่สุด
เออ
ทิงเกอร์เบล ทิงเกอร์เบลเป็นแบบนี้ไอ้เหี้ยโคตรปั่นแต่แล้วแหละ ทิงเกอร์เบลก็บอกว่าเนี่ยเธอต้องเชื่อฟัง Peter Pan นะ
อืม
เขาจะพาเธอไปเนเวอร์แลนด์ไอเด็กมันก็เถียงบอกคุณอยากจะไปไหนก็ได้เหรอเพราะว่ามันบอกคุณก็โดนขังไว้ใช่ไหม
อืม
มันก็บอกว่าไม่แต่ก็บอกงั้นคุณก็อยากไปไหนก็ได้ไม่ใช่เหรอมันก็แบบนิ่งไปแล้วแบบก็ไม่ได้นี่หว่าทิงเกอร์เบลก็จะดูจ่อยๆนิดนึง
อืม
ถึงแม้ขนมแมวเลียจะดีมากแต่ทิงเกอร์เบลลุงคนนี้ก็ยังจ่อยๆนะเนี่ย
อ่ะ
กูบอกเลยคลิปนี้สนุกแน่นอนคลิปนี้แม่งสนุกแน่นอนกับทิงเกอร์เบลอะออกมาบ่อยๆนะครับ
<chuckles> อืม
คุณลุงออกมาบ่อยๆแล้วครับอ่ะเสร็จแล้วก็ตัดมาที่ไอ้ peter Pan
อืม
peter Pan มันก็ใช้หนมใช้ไปใช้มามันก็เหมือนมองกระจกก็เห็นเหมือนแบบเป็นเงา peter Pan เหมือนมันหลอนน่ะ
อืม
แต่ที่หลอนกว่านั้นก็คือแม่งลอยได้
เอา <chuckles>
ไม่รู้ว่ามันหลอนหรือเปล่าหรือว่ากูหลอนหรือคนดูหลอนหรือผู้กำกับหลอนแต่กูว่าต้องมีใครหลอนสักคนน่ะ
อืม อ่ะ
แต่ว่ามันลอยเว้ยมันลอยแบบ peter Pan มันบินได้หรือว่าไอ้เช่นนี้มันก็ลอยได้ลอย
อ่ะ
ลอยแบบฮ่า ลอยมา และในขณะนั้นเองทิงเกอร์เบลขนมแมวเลียแล้วก็เดินเข้ามา เจียกูสนุกละ เดินเข้ามาแล้วก็แบบมันก็มาถามว่าเนี่ยเอ้ยคุณไปพาพวกเราไปเนเวอร์แลนด์ได้จริงๆหรือเปล่า
อืม
ซึ่งมันก็แบบหลอกอ่ะเหมือนกันโดนหลอกอ่ะแต่ว่ามันก็มีฉากจุ๊บกันด้วย
Peter Pan กับทิงเกอร์เบล
peter Pan ก็จุ๊บกับทิงเกอร์เบล
โอ้โห
เฮียเอ้ยสุดตีนกูบอกเลยไปสุด ทิงเกอร์เบลลุงจุ๊บกับ peter Pan ลุง
อืม
ใช้ได้ใช้ได้ เสร็จแล้วมันก็แบบเหมือนมีเสียงดังข้างล่าง ไอ้เชี่ย peter Pan มันก็ถอดเข็มขัดเลย
อืม
แล้วก็วิ่งลงไปข้างล่างแล้วก็แบบบอกว่ากูบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำเสียงดังแล้วก็พบว่าไอ้เชี่ยข้างล่างเนี่ยมีคนบางคนโดนขังอยู่
อ่ะ
peter Pan มันก็เอาเข็มขัดไล่ฟาดพี่เพี้ยอยู่ไอ้เหี้ยแล้วก็ตัดไป ตัดมาที่นางเอกมันก็แบบเศร้าไงเศร้ามากๆมันก็เลยแบบมาหาเด็กไม่เจอหาน้องไม่เจออ่ะ
อืม
มันก็มานอนบ้านเพื่อนซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวน้องมันมีเพื่อนสนิท เป็นเด็กกระเปี๊ยะเหมือนกันเป็นเด็กผิวดำอันนี้มันก็มานอนบ้านเพื่อนที่เป็นคนผิวดำ
อ่ะ
peter Pan มาเว้ย
อืม
เพราะเหมือนประมาณว่า peter Pan มันไปคุยกับไอเด็กน้องนางเอกอะแล้วบอกว่าอยากมีเพื่อนไหม
อ่า
เดี๋ยวกูพาเพื่อนมึงมาเอง
ใจดีด้วย
ใจดีเหี้ยแล้วมันก็ไปถึงเว้ย แม่งเก็บหมดบ้าน
อืม
โคตรโหดแม่งเดินโหลเข้ามาในบ้านแทงคนแทงเพื่อนเลยตุยแบบรวดเร็ว
อืม
ลาเดินขึ้นไปชั้น2ฆ่าตัวพ่อรัดคอตัวแม่ ส่วนนางเอกก็แอบอยู่
อ่า
นางเอกแม่งดู YouTube เยอะไปเย็นแบตโทรศัพท์หมด
อ่ะ
แต่ว่าพอมันมาถึงไอ้ peter Pan เนี้ยมันก็จับเด็ก
อืม
จับตัวไอ้น้องคนดำไปใช่ไหม นางเอกก็แอบขับรถตามไป
อ่ะ
ไอ้เชี่ยมันตามไม่เห็นได้ยังไงก็ไม่รู้คือกูเห็นแบบทางแม่งอย่างโล่ง
อืม
แล้วก็มีรถตามมาแค่คันเดียว
โอ้โห
มึงนี่นะไม่เนียนเต๊ะแต่น้อยแต่ช่างมันเถอะเอาไปว่ามันแอบตามมาได้
อืม
จนมาถึงฐานของ peter Pan ละ ไอ้นางเอกก็แอบเข้าบ้านไปพกสายชาร์จไปด้วย
อ่าโอ้โห พร้อมพร้อมก็ไปหมดจัด
คือแบตมันหมดไปแล้วเว้ย
อ่ะ
แล้วนางเอกแอบเข้าบ้านไป
อ่ะ
พร้อมสายชาร์จ
เนี่ยไปโชว์ไปชาร์จเอาหน้างาน
เชี่ยแม่งไปชาร์จหน้างานจริงตอนแม่งแอบเข้าไปแม่งเข้าบ้านผู้ร้ายอ่ะ
อ่ะ
ไอสัตว์แล้วหาปลั๊กเสียบชาร์จโทรศัพท์
ไอ้เชี่ยเขาปัด
กูเหลือจะเชื่อ ไอ้เชี่ยบทมึงล้ำมากบทมึงล้ำจริง
ไม่เคยเจอ
กูไม่เคยเจอมาก่อนไอ้เหี้ยบุกไปบ้านผู้ร้ายแม่งพกสายชาร์จไปเพื่อไปชาร์จในบ้านเขา
อ่ะขอใช้ไฟมันหน่อยแล้วกัน
ไอ้เหี้ยแชร์ไฟเขาด้วยโอ้โหกูเหลือจะเชื่อ ที่กูอยากชอบเลยบทนี้แม่งทำกูฮามาก
อืม
แต่นั่นแหละแล้วมันก็แอบเข้าไปแล้วก็เห็น Peter Pan ไป
อืม
กำลังเปลี่ยนชุดอยู่
อ่ะ
แอบดูตูด Peter Pan
โอ้โห
เห็นตูด Peter Pan ชัดๆนั่นกูเห็นอะไรนั่นตูดใช่ไหม
อืม <chuckles>
นั่นแหละมันก็แอบดูตูด Peter Pan แล้วกูตอนแรกกูคิดว่าโอเคดูตูดลงพอแล้วไม่พอเว้ย
มา
Peter Pan หันมาข้างหน้า
โอ้โห
แต่ไม่มี
อืม
Peter Pan ไม่มีปิกาจู
เอา
โล่ง
อืม
กูก็เลยงงว่า อาจจะเป็นขันที peter Pan อาจจะเป็นขันทีมันให้เห็นเลยนะว่า
อืม อ่ะ
Peter Pan ไม่มี
อืม
กูก็งงว่าแปลกๆไม่รู้เหมือนกันว่ายังไงว่าแท็บเติบหรือว่าโดนตัดไปแต่ Peter Pan ไม่มีปิกาจูแน่นอนแล้วหนึ่ง
อ่ะ
ให้กูเห็นด้วยครับมึงจะให้กูเห็นทำไมเนี่ย คือหนังเรื่องนี้นะนอกจากมันจะเป็นslasher แบบโหดร้ายแล้วนะ
อ่ะ
ตากูจะบอดด้วยบางทีตากูจะบอดด้วยตัดไป
เออ <chuckles>
Peter Pan มันก็พาไอตัวเด็กคนดำนั่นน่ะไปหาไอตัวน้องละ ไปหาไอตัวน้อง พอหาเสร็จมันก็แบบคุยกันเล่นสักแป๊บเดียวแป๊บเดียวนะบอกว่าฉันจะต้องพาคนหนึ่งไปเนเวอร์แลนด์แล้วแหละ
อืม อืม
แล้วมันก็ แบบสุ่ม eeny meeny miny moe ไอสัตว์ได้เด็กคนดำเนี่ยเพิ่งมาไปเลย
เอา โอ้โห งานไว
ไอ้เหี้ยเพิ่งมายังไม่ทันได้คุยอะไรกันเลยไปแล้ว
อืม อ่ะ
โดนอุ้มลากไปเลย
เออ
ไอ้เหี้ยกูแบบเอ้า มึงไม่จับแม่งไปตั้งนานเลยว่ะมึงเอาแม่งมาหย่อนทีนึงแล้วมึงก็ขอเอาแม่งไปต่อกูแบบเอาเถอะเอาตามสบาย
เออ
แต่ว่า สักพักก็ตัดมาที่ Peter Pan กำลังคุยกับทิงเกอร์เบล ขนมแมวเลียนะครับผมมีทรายแมวด้วยนะ
อืม
แต่ทิงเกอร์เบลก็บอกว่าเนี่ยมันเริ่มไม่เชื่อใจ Peter Pan แล้ว
อ่ะ
เริ่มแบบไม่ค่อยไว้ใจเหมือนประมาณแบบพอเด็กมันพูดกล่อมหูมากๆอ่ะทิงเกอร์เบล
<chuckles>
ก็เริ่มแบบละอะไรวะ
ราคานั่นแหละ
ละแคะระคายใช่ไหมละแคะระคาย ขณะนั้นเองอยู่ดี นางเอกเว้ย
อืม
แม่งชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้ในห้องนั้นอ่ะ
อ่ะ
โทรศัพท์มันก็ติด และไลน์มันก็เด้ง
เอา
เหี้ยมึงไปชาร์จโทรศัพท์ทิ้งไว้แล้วผู้ร้ายมันก็เห็นโทรศัพท์ใครใครอยู่นี่มันก็ทะเลาะกับทิงเกอร์เบลหนักกว่าเดิม
อืม
Peter Pan มันก็แบบรีบกลับไปห้องที่มันขังเด็กไว้
อืม
พอรีบกลับไปถึงปุ๊บนางเอกมันอยู่ในห้องแล้วไง
อ่ะ
มันก็แอบโจมตีจากข้างหลัง ปุ๊บแล้วมันก็พาน้องมันหนีแล้วก็ขังไอ้ Peter Pan ไว้ในห้อง ขังได้แป๊บเดียวมันก็ไปเจอกับอีตัวทิงเกอร์เบลข้างหน้าห้อง
อืม
และก็ได้รู้ว่าไอ้ตัวทิงเกอร์เบลเนี่ยคือหนึ่งในเด็กที่โดนจับตัวมาเมื่อนานมากๆแล้วตอนนี้เป็นลุงไปแล้วไอ้เหี้ย
อ่ะ
โดนจับไม่นานมากแล้วแล้วก็มีจิตใจเป็นหญิงด้วยเพราะก่อนหน้านี้เหมือนตัวประมาณว่าตัวนางเอกอ่ะมันไปหาข้อมูลเกี่ยวกับ Peter Pan
อ่ะ
มันก็เลยไปหาครอบครัวที่เด็กเคยโดนจับไป ก็เป็นครอบครัวของไอ้ลุงทิงเกอร์เบลเนี่ยแหละ
อืม
แล้วก็รู้ว่าแบบไอ้ลุงไอ้เด็กมันเป็นแบบเด็ก LGBT อ่ะตอนแรกกูก็สงสัยไว้ว่ามันจะใส่ประเด็นเด็ก
อ่ะ
LGBT เข้ามาทำไม
อ่ะ
เพราะว่ามันบอกว่าเอ้ยเนี่ยลูกของผมนะ มันเขาจิตใจเขาเป็นหญิงเขาบอกเสมอว่าข้างในเขาเป็นผู้หญิง
อืม
แบบใส่ชุดผู้หญิงอะไรเงี้ยห้องก็เหมือนห้องเด็กผู้หญิงแต่ความจริงเป็นเด็กผู้ชาย
อ่ะ
จึงได้รู้แล้วว่าอ๋อมันคือทิงเกอร์เบลนี่เอง
อืม
แล้ว Peter Pan ก็จับทิงเกอร์เบลไว้ใส่เป็นผู้หญิงแต่งตัวผู้หญิงหมดเลยอะไรเงี้ยแค่นั้นแล้วทิงเกอร์เบลมันก็เริ่มแบบสับสน
อ่ะ
พูดโน้มน้าวจิตใจทิงเกอร์เบลอะ
อืม
จนทิงเกอร์เบลขนมแมวเลียของเราก็ เริ่มแบบสงสัยในตัว Peter Pan มากขึ้นว่าอะไรเป็นอะไรเป็นยังไงมากๆจนสุดท้ายแล้วนางเอกกับน้องนางเอกก็หนีไปแอบกัน
อืม อืม
ไอตัว Peter Pan ออกมาได้มันก็แบบถามทิงเกอร์เบลว่าเฮ้ยพวกมันอยู่ไหนอะไรเงี้ยซึ่งทิงเกอร์เบลก็แบบ ไม่เชื่อฟังแล้ว
อืม
ก็เลยแบบถามว่าเฮ้ยคุณโกหกพวกเราใช่ไหมนู่นนี่นั่นไอ peter Pan ก็ขึ้นเลย จับทิงเกอร์เบลหักแขนหัก
อืม
แขนเสร็จหักไม่พอ ตัดด้วย
โอ้โห
โหดสัตว์ บอกเลยว่าโหดสัตว์เป็นฉากที่รุนแรงมากนะเป็นฉากที่รุนแรงมากถือว่าเรื่องนี้เรื่องความรุนแรงเนี่ย
จะเต็ม
กูให้เต็ม10แม่งรุนแรงจริงๆ อีบางฉากนี่ทำให้กูนึกถึง Terrifier เลยด้วยซ้ำ โหดเบอร์นั้นน่ะ ก็นั่นแหละ สักพักก็พอมันจัดการทิงเกอร์เบลไปเรียบร้อย เชื่อเอ้ยเสียดายว่ะกูจะไม่ได้เล่นมุกทิงเกอร์เบลขนมแมวเลียอีกแล้วเหรอ
อ่ะ <laughs> ไปแล้ว
รีบรีบเกิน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 แต่ก็นั่นแหละ นางเอกก็ลงมาห้องใต้ดินแล้วก็เจอไอเด็กดำนั่น
อืม
มันก็เลยพาเด็กดำออกไปทางข้างใต้ดินได้สำเร็จเด็กดำก็วิ่งหนีไปได้ส่วนนางเอกก็ต้องย้อนกลับเข้ามาเพราะมันแยกพลัดหลงกับตัวน้อง
อืมนึกว่าลืมโทรศัพท์
อ๋อไอ้เหี้ยกลับมาเอา iPhone เหรอ ชาร์จไว้ชาร์จไว้ชาร์จไว้อุ้ยแบตเต็มหรือยังนะ
ชาร์จไว้
แบตเต็มหรือยังนะกลับไปดูแบตนิดนึงดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยไอ้สัตว์ มันก็กำลังจะกลับขึ้นไปช่วยน้องมันก็ผ่านห้องห้องหนึ่งไง
อืม
ห้องใต้ดินก็เข้าไปเจอคนที่ถูกขังอยู่
อ่ะ
มันก็คือเด็กต้นเรื่องนั่นแหละที่โดนจับมาแม่งโดนจับมาทำเป็นกัปตันฮุก
อืม อืมอ่ะ Peter Pan ก็ต้องมีกัปตันฮุก
ไอ้เชี่ยดูน่ากลัวมากคือแบบผมยาวผมรุงรังหน้าเละอะไรเงี้ย
อ่ะ
แล้วก็โดนตัดแขนเอาตะขอมาใส่
โอ้โห
คือรุนแรงสัตว์
อ่ะ
แล้วก็แบบดูหลอนๆดูน่ากลัวน่ากลัว
อืม
คือแบบโดนทรมานอ่ะ ไอ้เชี่ยแม่งน่ากลัวสัตว์ แล้วแบบแม่งมีแขนกัปตันฮุกไอ้เหี้ย
เชี่ย
คือหนังมันรุนแรงมากเลยหนังมันน่ากลัวมากเสร็จแล้วก็เป็นองค์สุดท้าย
อืม อ่ะ
นางเอกก็ไปหวดกับ Peter Pan
อืม
โอ้สู้กันมันสัตว์กูบอกเลยว่าการต่อสู้ของเรื่องนี้ถือว่าทำมาได้ดีนะบู๊กันแบบปุ๊บปักนางเอกแม่งโดน Peter Pan กัดนิ้วขาดเลย
โอ้โห
แล้วก็สู้กันมีแก้วแทงทิ่มโอ้ย Peter Pan โดนแม่งอึดชิบหาย
อืม
อึดทั้งคู่อึดทั้งนางเอกอึดทั้งไอ้
อ่ะ
Peter Pan เลยแล้วอัดกันเละเทะไอ้หมดอะไรเงี้ย จนสุดท้ายแล้วก็ จะชนะแล้ว
อืม
มึงรู้ไหมใครมาช่วย
ใครฮะ
กัปตันฮุก
อ่า <laughs>
กัปตันฮุกต้องจัดการ Peter Pan
อืม
กัปตันฮุกโผล่มาจากเงามืด
มา
แล้วก็เอาตะขอเกี่ยว Peter Pan แล้วก็ลากไป
โอเค
เค แบบปรับได้ดีปรับได้ดีรู้สึกว่ากูว่าใช้ได้ใช้ได้
อืม ต้องมาปิดงาน
เรามาปิดงานแล้วลากไป เลยแล้วมันก็เป็นแสงไฟข้างนอกมาตำรวจมาแล้ว
อ่ะ
มาทำที่อะไรจบงานแล้วตัด
มัน ต้องมาตอนจบไง
ว่าเราจบจริงๆแล้วก็ตัดมาที่ตอนจบก็คือนางเอกฉลองวันเกิดกับ น้องมาแล้วอะไรเงี้ยเฮกันจะมีความสุข
อืม
สักพักก็โทรศัพท์ก็โทรมาแล้วก็เป็นเสียงเพลงที่ Peter Pan แม่งเปิดให้ฟัง
มา
โทรมาหา แล้วก็จบ
เหมือนบอกไกลๆแต่ภาคสองมาแน่
มันจะเป็นคือสรุปแล้วมันเป็นคนหรือมันเป็นปีศาจแต่กูดูเหมือนมันเป็นคนใช่ไหม
มันจะเป็นคนก่อนแล้วต่อไปมันอาจจะอัปเกรดขึ้นก็ได้
อ่ะ อาจจะอัปเกรดเป็นปีศาจเหมือนตอนไอ้วินนี่เดอะพูอ่ะที่ตอนแรกแม่งเหมือนคนธรรมดา
ใช่ ฆาตกรเหมือนกันโรคจิตเหมือนกัน
แล้วสักพักอยู่ดีแม่งกลายเป็นปีศาจกันหมดเลยอะไร
อืม
พี่ว่าก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่ต้องยอมรับนะว่าเรื่องนี้แม่งดีกว่าที่คิด
อ่ะ
คือตอนแรกพี่กะว่าจะใส่แม่งยับระเบิดเถิดเทิง แต่ว่าเอ้า เชี่ยทำเนื้อเรื่องออกมากลมกว่าที่คิด
อืม เหมือนมันรู้ตัวเองว่าทำอะไรอยู่
แล้วก็ ฉากหลายฉากตัวละครโง่นี่ก็ไม่ได้มีเยอะแยะมากจนน่าเกลียด แล้วเนื้อเรื่องมันก็ smooth เนื้อเรื่องคือดูแล้วไม่ขัดใจอ่ะ
อ่ะ
แปลกเหมือนกัน
อืม
ถือว่าใช้ได้ถือว่าไม่แย่
ไม่แปลกใจไหมมันถึงสร้างกล้าสร้างจักรวาลมัน
กูคือเซอร์ไพรส์นะสำหรับพี่เซอร์ไพรส์นะไม่คิดว่าจะเป็นหนัง slasher ที่กูไม่ได้ด่าเยอะอะไรมั้ง
อืม
ยังไงก็ประมาณนี้นะใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะแต่บอกเลยว่าเพื่อนๆหลายคนผิดหวังไอ้เชี่ย กูคิดว่าจะได้สับแหลก
อืม
แม่งเสือกไม่ได้สับ
ไม่ได้สับ
แต่ที่เอาฮาสุดๆก็คือที่แม่งชาร์จแบตนี่แหละ
อ่ะ
เชี่ยนี่แม่งโคตร peak
จริง
พกสายชาร์จมาชาร์จในบ้านผู้ร้าย
พร้อมจัด
คิดได้ยังไงเนี่ยผู้กำกับมึงคิดได้ยังไงกูยอมใจมึงจริงอ่ะคุณต้นว่าไงคิดว่าเรื่องนี้
ก็คิดว่าเออดูน่าสนุกนะเพราะว่าตอนภูมิมันก็ทำออกมาได้ดีมันก็จะมีภาคสองขึ้นมา
ไม่แต่ไอ้ภูภาคแรกเหี้ยมากเลยนะ
ใช่ใช่แต่ว่ามันก็ดูเพลินๆอะแต่ภาคสองผมชอบนะผมไปดูมาแล้วภาคสอง
ภาคสองโอเคขึ้น
โอเค
แต่ภาคแรกเหี้ยมกูบอกเลยภาคแรกเหี้ยม
แต่มันทำเงินได้ไง
มันทำกันได้ก็พี่ว่าจักรวาลนี้อาจจะมีอนาคตที่กว้างไกลอาจจะมีอนาคตที่กว้างไกลเดี๋ยวจะมาแล้วแบมบี้
อืม อ่ะใช่
พินอคคิโอ พี่สนใจพินอคคิโอมาก
อืม
พี่สนใจพินอคคิโอมาก
รอมันทำมิกกี้เมาส์อ่ะ
ไม่กูแล้วพินอคคิโอกูนึกภาพอะไรป่ะ
อ่ะจมูกอ่ะ
จมูกแข็งแม่ง
พูดแทง
จมูกแบบแหลมมาแล้วก็แบบค่อยๆพูดโกหกอ่ะ
อืม อืม
แบบเหมือนปีศาจอ่ะค่อยพูดโกหกแล้วยาวขึ้นยาวขึ้นแล้วแทงไม่เหี้ยว่ามันน่ากลัวอยู่นะ
อ่ะ เออ เออ อืม
น่ากลัวอยู่นะว่าได้อยู่แบมบี้เฉยๆว่ากวางโรคจิต
กว่ามันก็ดูเออก็ดูเป็นปีศาจ
เห็นมาเยอะแล้ว สัตว์โรคจิตเห็นมาเยอะแล้วแต่พินอคคิโอนี่น่าสนใจก็วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ
เออได้
คุณต้นขอบคุณทิงเกอร์เบล
อ่ะเราต้องขอขอบคุณขนมแมวเลีย Tinkerbell โซเดียมต่ำไม่ติดเค็ม มีประโยชน์จากทอรีนวิตามิน A B2 D มีเลขทะเบียนอาหารสัตว์ในไทยปลอดภัยแน่นอนเพราะทำมาจากวัตถุดิบมีคุณภาพ ใช้เนื้อสัตว์แบบ human grade มีกลิ่นหอม รสชาติกลมกล่อม เนื้อสัมผัสนุ่มละมุน ไม่แต่งกลิ่น ไม่ใส่สารกันเสียที่สำคัญ ราคาน่ารักสบายกระเป๋า แถมมีให้เลือกมากถึง 5 รสชาติด้วยกันครับ แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด SINSMOVIE หรือ SINMOVIE ใน Shopee เพื่อรับส่วนลดด้วยนะครับ
ยังไงก็อย่าลืมช้อปปิ้งทิงเกอร์เบลได้เลยครับเราปักตะกร้าไว้ให้เรียบร้อย
อ่ะ
ใครสนใจขนมแมวเลีย ที่มีคุณภาพและไม่ใช่ลุงวัยกลางคน
อืม
ด้วยนะ <laughs> เชียทิงเกอร์เบลลุงวัยกลางคนโคตร diverse cast เลยชอบสัสๆใครสนใจก็สามารถสนับสนุนได้เลยนะครับผมหรือว่าจะกด subscribe ช่องเราก็ได้อย่าลืมกดติดตามด้วยนะมีเพื่อนกว่า 70% ยังไม่ได้กดติดตามเลย
อืม
ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้ครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ